ทำร้ายประชาชนผมเหรอ คุณทำร้ายประชาชนผมอย่างนี้ได้ยังไง คุณทำร้ายประชาชนผม
<laughs>
คุณมูลีนะเนี่ย
โอ้ยจริงโกรธเหรอโกรธเหรอ
โกรธเขาทำร้ายประชาชนผมราชาอย่างผมนี่ขึ้นเลย ผมทำร้ายได้คนเดียว
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
รู้แล้วทำไม hunter เก่งๆ
ใครอะ
โอ้โห นี่มันกิฟฟินกินหมาแล้วชัดเลยเนี่ย กิฟฟิน2หมา2
โดนหมากัดปีกหักนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ
<laughs>
<laughs> ดูไว้ <laughs>
ว้าว
ไปเลย
เจอกัน เจอกัน
See you again
ผมไปแล้ว ผมไปเปิดกล่อง
ไปดูคิงฟอร์ทูก่อน
เปิดกล่องก่อนนะ
มันรู้นะว่าเดินไปทางนู้นอ่ะ
ครับครับ
มันเห็นอยู่
หมายถึงใครรู้ครับ
เซิร์ฟฝั่งนู้น
อ๋อ รู้เขารู้เราอ่ะพี่
ได้ ปั่นละ ปั่นละ
ปั่นเลย ปั่นเลย เดี๋ยวน้องจะเดินสวนเหมือนเดิม อู้ได้ปลอกแขนเพิ่ม สวยเลย
เฮ้ยตีอะไรเฮ้ย
ตีอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
รีบเหรอ เออแล้วเจอเราอะ ตีอะไรเฮ้ยตีอะไรเฮ้ย ตีอะไรเฮ้ยตีอะไรเฮ้ยอย่าโดนตีนะ
เงียบ โอเค ปั่นดีกว่า เอาโดนไปหนึ่ง เขาน่าจะรู้แล้วแหละคิวอยู่ไหน
ใช่
แต่เขาจะเอาแต้ม <laughs>
ในป่าฮะ
แล้วแบบปะกับนักสำรวจแร่ด้วยนะ ผมปั่นแล้ว
คิงอยู่นี่คิงอยู่นี่
ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย โอเค
คิงอยู่นี่คิงอยู่นี่
เอ้า ราชาฝั่งศัตรูอยู่ใกล้ๆฉัน เอ้าตกลงมันอยู่ใกล้ใครกัน โอ้ มาแล้วว่ะ
โอ้หนอโอ้หนอ โอ้หนอโอ้หนอโอ้หนอ
เราอยู่นี่ เราไม่ได้อยู่นั่น เราอยู่ตรงนี้ เราไม่ได้อยู่ตรงนั้น เราอยู่ตรงนี้
อันนี้มันมีให้เลือกแค่นี้เหรอเนี่ย
เงี้ยว
จุ้ม สวัสดีน้องปืนสวัสดีครับพี่เบิร์ดช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาดูเลยพี่ไม่ค่อยได้ไลฟ์เหมือนกันน้องเอ๋ย
ชกมวยกันเปล่าครับต้น
ช่วงนี้เกเร ช่วงนี้พี่ค่อนข้างจะ
โอ้โหจังหวะนี้
ไม่ค่อยว่าง แต่น่าจะกลับมาไลฟ์ปกติแล้วแหละ
มาฮิวฮิวฮิวอุ้ยราชารักษาประชาชน
เป็นราชาที่ดีนะเนี่ย
เก่งมากๆเลยนะไอ้เต้าไอ้เต้าขัดอะ
ขอหน่อยขอแต่หน่อย
ไม่ทันแล้วพี่
ตกใจตกใจนะโอ้โห
โอ้เสนอตัวช้าไปนิดนึง คัตต้นไปเจ็บมาอีกทีนึงดิ
เออไปเจ็บดิ
ไปเจ็บดิ
เฮ้ยเกมนี้มี hunter เหรอ
นั่นดิ ไม่มี ว้ายมาแล้วพี่
เมียว เฮ้ยมันไม่ไล่เด๋อว่ะเฮ้ยมันจะเอาคัตตอน <laughs> ไล่คนวะ
<laughs> มันหมั่นเคี้ยวคัตต้นนะเนี่ย เขาไปทำอะไรให้กันทำไมเขาหมั่นเคี้ยวกันขนาดนั้น
เอ้า อ๋อเขารอดึงเขา รอดึงคิงเขา
อ๋อ That's right อ้าวเป็นยังไงล่ะอ้าว
เอาแล้วก็โอ้ ยมันก็รอดึงคิงไว้ มันเห็นเด๋อแล้วมันซื้อละ
ครับครับ
อย่า ตามไม่นะ ปล่อยแมวไปละ
เอากดเก็บของไม่ทันโอ้ยเนาะ
ไอ้นะ
โอ้ยเนาะ วายวายวายมีคนเสียแผลฟรีอะครับวาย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 
แล้วโดนเทเลอร์ช็อคด้วยนะที่โดนอ่ะโอ้โห
เออ
คุณเอ้ย เอาไงเอาไง
เอาคิงเขาอยู่นี่เหรอเนี่ย
ตอนนี้มีน้ำยานะตรงเลนกลางอ่ะเด้อ
ครับ
ไม่รู้ใครซื้อไว้
วายไม่โดนไม่โดนแมว
อ้าว
โอ้โห
โดนขโมยไปแล้วน้ำยา
ง้างแต่ภูเก็ตอุ้ยตัวทอง
เอาเงินไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหครับ
ไม่รู้ก็ขอบคุณนะ ไม่รู้ต้องทำอย่างไรนะ เดี๋ยวหาเครื่องก่อน
เฮ้ครับ เฮ้ครับเฮ้ครับ
229
ตัวทองนะครับ
เครื่องไปไหนหมดวะ
อุ้ยกูจะกดออกเกมอีกแล้วอะไรของกูวะ
<laughs> ไม่ได้นานหรอไม่นะ
ไอ้อย่างของคิวอะ
มันหิ้วไปเลยไปเลย
เคครับ
เดี๋ยวทราบให้ จริงนี่หน้าปั่นเครื่องเอา299กันนะเนี่ย
อันธพาลครองเมืองพี่ฮิวแป๊บ
แล้วมา2499
<laughs> ฮิวแป๊บเด้อ เฮ้ยราชานี่ถึงกับต้องมาฮิวตัวเองเลยเนี่ยครับ
ว้า
ฮิวครับฮิวฮิวฮิว
เอาหิ้วดิหิ้วหิ้ว
เอาครับตอนรีบฮิวเร็วเร็ว
หิ้วหิ้วถ้าเกิดหิวแกอ๋อเขามีน้ำยา
ไปก่อนไปอ้าวเขาเอาของมาให้อ๋อเป็นคนมีน้ำยานี่หว่าเดี๋ยวกลับไปเก็บครับ
เออเราคนไร้น้ำยา ไปคนไร้น้ำยาเดินไปอย่าบอกให้ ไป ทำตามเด้อ
ยื้อให้หน่อยครับยื้อให้หน่อยครับฮิวอยู่ครับ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โดดมาเลยโดดมาเลยโดดมาเลย
ฮุบจ้าฮุบจ้า
มี33ประจาเดประจาเดดู
เลดุม
<laughs>
ดุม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  อ้าวจู่ๆผมก็หายเจ็บขึ้นมาเนี่ย
อยู่ดีๆก็หาย
ไอ้กล่อง99ตรงนั้นผมอยากกลับไปเปิดมากเลยอะผมอยากรู้ว่าผมจะได้อะไรอะ ผมกลับไปเปิดกล่องที่สุสานแป๊บ
อยากได้สมบัติขึ้นมาเฉย
ผม99แล้วเขาส่งแมวมา เจ็บใจนะเนี่ย เฮ้ยเขาตีคัตตอนเราอะพี่เขามูลี่
เออ มันโกรธอะไรมาครับต้นมันตีครับต้นอย่างเดียวเลยเนี่ย
เขาคงคิดว่ามันเป็นอะไรกับกล่องใบนี้นักหนา <laughs> มันจะเอาให้ได้เลยเหรอ ไม่ได้เข็มโอ้ไม่น่ากลับมาเปิดเลย
มาแล้วพ่อมา
อ๋อคิงเขาอยู่ตรงนี้คิงเขากำลังจะล้มนี่หว่า
สาบสาบ
โอ้สวยรีบอ้าว ไม่สวยแล้ว
ลาไม่ดีอีกแล้วเซ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เก็บนกให้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มานี่อยู่ไหนตีดิเออตีมาตีมาตีมา ตีมาตีมา
ผมวิ่งเล่นอ้อมแมปเลยแหละ <laughs> เจ็บมาจากไหนอะพี่
ได้ดิ
หิวเปล่าหิวเปล่า เอาเร็วมาเร็วหิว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 เร็ว
ได้แล้ว ว่ามันชิวขนาดนี้หมดเนี่ย
ว่างว่างจัดเลยมา เขาน่าจะรอดึงอยู่นะพี่
อืมใช่ Thank you
อ้าวแล้วคัตตอนอ่ะพี่
ต้องฮิวด้วยเหรอ
อ้าวพี่แมวมาแมวมาแมวมา
มาแล้ว แมวมาละเดี๋ยวสาบสาบไว้ก่อน
โอเคครับตัวทองนะครับ เออใช้ตัวทองไปแล้ววาย
อะไรโอ้โห เลอช็อก
เทอร์เลอร์อะครับนั้นมีคนโดนเทอร์เลอร์อะครับ
วันนี้ได้แล้วรู้จักเขาว่าแพ้ไหมก็รู้จักถ้าเกิดไปเล่นคนเดียวอะ <laughs> ถ้าเล่นคนเดียวก็รู้จักอยู่ เดี๋ยวรู้จัก ถ้าเกิดมาเป็นทีมก็โอเคครับ เฮ้ยสบายเว้ย
สบายครับสบายครับ
คิงเราก็จุกได้ฮันเราก็ล่าได้โอ้ยซิว ชิว
เมื่อกี้ทำร้ายประชาชนผมเหรอทำร้ายประชาชนผมเหรอ
ยิงนัดอะโยนไว้ให้ปืนอะ
คุณทำร้ายประชาชนผมอย่างนี้ได้ยังไงคุณทำร้ายประชาชนผม
<laughs>
คุณมูลีนะเนี่ย
โอ้ยตีโกรธเหรอโกรธเหรอ
โกรธครับทำร้ายประชาชนผมราชาอย่างผมนี่ขึ้นเลยผมทำร้ายได้คนเดียว ประชาชนผมเนี่ย โอ้ยฝั่งนู้นเขาล้มหมดแล้วพี่
ใช่
เต้นให้คัตตอนดีกว่าว้ายล้มอะคัตตอนนะว้าย
โอแพ้
นกย่างอะกิฟฟินของเธอมันก็คือนกย่างแหละคัตตอนเอา
<laughs> นกหรือไก่เอาไป
<laughs> คัตตอนเต้น
<laughs> เอาเลยใจเสียสวัสดีครับสวัสดี
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง stardewtoon ด้วยนะ และแจ้งข่าวนะคะ ตอนนี้คิวย้ายไป stream ใน Facebook Fanpage เต็มตัวแล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย